สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับนุ้ยในช่อง Have a Nui's Day นะคะ นุ้ยก็ยังจะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับเราเที่ยวด้วยกันมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุ้ยจะพาเพื่อนๆมาลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน ขั้นตอนนั้นไม่ยากเลยค่ะ ได้ส่วนลดที่พักเงินไปเที่ยวด้วยนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ นุ้ยขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ วิธีลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันขั้นตอนนั้นไม่ยากเลยค่ะ ได้ส่วนลดที่พัก เงินไปเที่ยวเป็นระยะเวลา สี่ เดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนมีดังนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นะคะ สอง อ่านและกดยอมรับเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการ สาม กรอกข้อมูลและยืนยันรหัส โอ ที พี ที่ได้รับ สี่ รอ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียน ภายใน สาม วันทำการหลังจากการยืนยันการลงทะเบียนนะคะ ห้า ดาวน์โหลดติดตั้งและยืนยันตัวตนบนแอปเป๋าตังค่ะ ในกรณีสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมี G-Wallet นะคะ เพื่อเตรียมใช้จ่ายสำหรับโครงการ ส่วนขั้นตอนการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังนั้นนะคะ หลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้ว หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปเป๋าตัง กรณีที่ยังไม่เคยมีแอปนะคะ สอง เลือก G-Wallet เพื่อยืนยันตัวตน แล้วก็ สองจุดหนึ่ง กรณีลงทะเบียนแล้ว เลือกเข้าใช้งาน G-Wallet เพื่อยืนยันตัวตนค่ะ และ สองจุดสอง กรณียังไม่ได้ลงทะเบียน เลือกลงทะเบียน G-Wallet นะคะ สาม ยอมรับข้อตกลงการให้ข้อมูลและยินยอมให้ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ สี่ ยืนยันด้วยบัตรประชาชน ห้า ทำการสแกนบัตรประชาชน หก ยืนยันรหัส โอ ที พี จากเบอร์มือถือที่ผูกเป๋าตังไว้นะคะ เจ็ด สแกนใบหน้า แปด เข้าสู่หน้าหลักเริ่มการใช้งานค่ะ สำหรับประชาชนที่ได้รับสิทธิเข้าร่วมโครงการ จะสามารถจองโรงแรมผ่านช่องทาง Online Travel Agency นะคะ โอ ที เอ ได้แก่ Agoda Traveloka และเว็บไซต์โรงแรมที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ถ้ามีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ทราบวิธีลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันแล้วนะคะ เพื่อนๆฟังคลิปนุ้ยพร้อมกับลงทะเบียนไปได้เลยค่ะ เริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ รีบเลยนะคะ อย่ารอช้า ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ